เช้านี้กับคนชนเมืองอยู่ที่หอพักเจ้าโก้เนี่ยนะครับ GTX2 ที่คลอง 6 ปทุมธานีนะมาเรียนอะไรนะ
วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ
วิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับเช้านี้เราจะไปไหนกัน แต่งตัวซะสวยเนี่ยไปไหนกัน
คลอง 15ครับไปดูต้นไม้
ไปดูต้นไม้
อ๋อไปช้อปปิ้งที่คลอง 15กับเช้าวันเสาร์นะครับไปกันเลย เดี๋ยวเราเดินทางลงจากหอ
ไม่ขอบอกนะครับว่าที่นี่หอพักอะไรความเป็นส่วนตัวนะ
เราไม่บอกนะครับว่าหอพักอะไร ล็อกให้ดี ลองเดินลง กดลิฟต์ละ อ่ะกุญแจรถพ่อหรือยัง แมสพ่ออยู่ไหนอ๋ออยู่นั่นใช่ไหม
ทำไมไปกดสองอัน
เขาเกมอยากกดสองอัน
กำลังจะเดินทางลงไปข้างล่างเดี๋ยวไปดูบรรยากาศหอพักข้างล่างด้วย เราไม่บอกนะครับว่าหออะไรเราบอกแค่ว่าเราอยู่ที่ คลอง 6 ปทุมธานี
ขึ้นหอ อะไร
ลิฟต์กำลังขึ้น พอแล้วครั้งเดียวก็พอ เรามาที่ลิฟต์ ลงจากชั้น 4นะครับ คนชนเมืองเข้าเมืองครับ อันนี้ไปไหนก็ไปหมดครับนี่ครับเจ้าเกมเขาไปไหนไปหมดครับ
จริงไหม
ไปหมด เราไปด้วยกันไปเป็นครอบครัวเหลือสาวเก๋ที่ยังไม่ได้มาป่าลงมาที่ชั้น 1แล้ว นะครับไปพี่โก้พาไป ระบบความปลอดภัยด้วยคีย์การ์ดนะครับ เข้าออกนี่คนอื่นเข้าไม่ได้ยกเว้นเจ้าของห้อง คีย์การ์ดกดยิงออกมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่ คลอง 15กันนะท่านผู้ชมไปกับ คนชนเมืองนี่แหละ นี่บรรยากาศภายในหอนะครับ ร่มรื่นมีที่จอดรถ รักษาความปลอดภัยอย่างดีเยี่ยมในจอดรถเครื่อง นะครับ นะ แล้วก็ จอดรถยนต์ เราจะไปที่คลอง15เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศที่นู่นกันเนาะ
ครับ
นะโอเคไหมเกม ไปด้วยกัน
นั่งตรงไหน
นะครับไปด้วยกันไปที่คลอง15เอาละคลอง15โอเค ไปเจอกันครับ ครับเรามาถึงที่คลอง15นะครับ มาดูต้นไม้ครับเชิญด้านนี้หน่อยครับผม โอ้โห สวยงามเลย ดูราคาดูต้น เอามาสวยเราไปใส่กระถางนะครับเดี๋ยวเราสอบถามเจ้าของร้าน นะครับว่ามันคืออะไรยังไง เขาเรียกต้นอะไรนะครับ
ช้อนเงินช้อนทอง
ช้อนเงินช้อนทองนะครับช้อนเงินช้อนทองโทษทีนะครับร้านอะไรนะครับ
ส่วนลุงอย่าง
สวนลุงยังนะครับ
ค่ะ
ท่านที่ผ่านมาคลอง15นะครับก็ผ่านมาหาสวนลุงยังนะครับราคาตามนี้เลยนะครับผม
ฝั่งนู้นด้วยนะฝั่ง
โอ้โหใหญ่เลยสวนลุงยังด้านนู้นด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับด้านนู้นด้วยอ๋อตัวนี้ราคาตามนี้เลยนะครับสนใจตัวไหน เรามาอุดหนุนนะครับ
ต้นไหนสวยเพราะว่า
ครั้งที่แล้วเราก็มานะครับมา
เป็นสองกิ่งนั่นเลย
ตัวไหนอันนี้เหรอ
เป็นสองกิ่งนั่นแหละเออ
ไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ระวังรถ
ระวังรถนะ ที่มันมีสองกิ่งอะ
ขอ ต้นนี้ครับผม แม่บ้านสนใจต้นนี้นะครับช้อนเงินช้อนทองจากสวนลุงยังนะครับสอบถามราคากันได้สนใจก็แวะเข้ามานะครับ ให้แม่บ้านเขาดูอีกทีชอบต้นไหน
อะไรที่เป็นสองกิ่งอะอ้วน
ฮะ
สองกิ่งสามกิ่ง
เราเข้ามาดูครับเข้ามาดู
สวยสวย
แพนให้ดูไหนชอบต้นไหนครับ
ต้นไหน
ต้นนี้หรือต้นไหนอ๋อต้นนี้ต้นไหน
ต้นไหน
ต้องใส่กระถางใหญ่ๆนะเราเอาไปปลูกนะครับ ลองดูที่โคนดูโคนเขาให้ดูนะครับ นะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ ออกมาสวยเลยนะครับช้อนเงินช้อนทอง
สวยนะนี่ ต้นนี้ก็สวย
ไหนเอ่ย
ถ้ามันเป็นสอง
ไหนชอบตัวไหน นะครับ ที่สวน ลุงยังนะครับที่สวนลุงยังคลอง15ในตอนนี้นะทาง นะครับเจ้าของสวนก็กำลัง นะครับ
ต้นนี้สวยไหม
ไหนต้นไหน
ต้นนี้สวยไหมเนี่ยต้นนี้สวยไหม
พี่โก้
สวยไหม สวยไหม
ต้นไหนต้นนี้เหรอ
ต้นนี้สวยไหม
อ๋อ
สวยไหม
สวย ขอฟอร์มตัวนี้ก็สวยนะครับมีรากออกมาดูฟอร์มสวยๆเลยนะครับ
ใช่ไหม
ราคาเป็นกันเองด้วยที่สวนลุงยังนะครับแวะเข้ามานะเข้ามาในซอยลึกๆเข้ามาหน่อยเกือบท้ายซอยนะครับจากปากทางปากซอย
ถ้าให้ต้นเท่าไหร่หนึ่งลดได้ไหม
เอาตัวนี้ใช่ไหม
สวยไหมนะพ่อมองดูก่อน
งั้นห่อต้นนี้เลยครับ
เดี๋ยวพ่อจะเปลี่ยนก็ได้ แต่ต้นนี้ก็สวยนะ
เราเอาต้นนี้แล้วนะครับเดี๋ยวดูฟอร์มต้นนี้
ต้นนี้ แต่ดูต้นนี้ เอาต้นใหญ่ๆหน่อย
ฟอร์มต้นนี้
ลำ
ระหว่างต้นนี้กับต้นนี้ต้นไหนฟอร์มสวยกว่ากัน
ใหญ่ๆ
โอเคนะ สนใจช้อนเงินช้อนทองฟอร์มสวยๆนะมาที่ สวนลุงยัง มีวันปิดไหมครับไม่มีวันปิดเนาะ
มีวันที่หนึ่งวันเดียว
อ๋อมีเฉพาะวันที่หนึ่งซื้อหวยเหรอครับ ปิดซื้อหวย <laughs> นึกว่าปิดซื้อหวยไม่ได้ปิดซื้อหวยปิดทุกวันที่หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอเคครับทุกวันที่หนึ่งนะครับปิด
อ๋อนี่คือหอไปเลย
โอเคครับเดี๋ยวเราน่าจะไปดูนะไม้ต้นประเภทอื่นกันดูเนาะแล้วเดี๋ยวใครสนใจอะไรยังไงก็นะแวะเข้ามาที่คลอง15นะครับ นะทางถ้าเรามาจากกรุงเทพก็มาจากทางรังสิตเนาะ จากธัญบุรีจะเข้ามุ่งหน้าเข้านครนายกนะถ้ามาจากทางนครนายกก็ เข้ารังสิตเชื่อว่าทุกคนคงรู้จักกันดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูพันไม้อื่นกันนะวันนี้สวยๆทั้งนั้นเลยโอเคครับ และแล้วเราได้มา2ต้นนะครับเบื้องต้น นะเป็นช้อนเงินช้อนทอง นะดูฟอร์มแล้วก็ฟอร์มน่าจะสวยนะเดี๋ยวเราไปปรับแต่งในการที่จะใส่กระถางหรือลงดินประดับที่หน้าบ้าน นะครับ แวบหนึ่งเราได้แล้ว สวยงาม ราคานี้เป็นกันเองเลย ที่สวนลุงอะไรนะครับ
ลุงยัง
ลุงอย่างนู้นที่แฟนแบบ
สวนลุงยัง
นะครับนู่นครับ
สวนลุงยัง เมื่อกี้ก็ได้พบปะพูดคุยกับคนแถวบ้านเราเอง ครับเดี๋ยวเรามัดเพื่อไม่ให้ล้ม เดี๋ยวพอเราจะกลับบ้านเราก็ค่อย นะครับเอานอนโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันอีกตอนนี้สวนลุงยังได้มา2ต้น ฟอร์มสวยเลยช้อนเงินช้อนทองครับ เดี๋ยวไปดูต่อเนาะที่คลอง15โอเคครับ
ไปกัน
โอ้สวยมากท่านผู้ชม เดี๋ยวมาที่ร้าน อะไรไม่ทราบนะครับแต่ยังไม่ได้ถามเจ้าของร้านเป็นทั้งร้านขาย ต้นไม้นี่ต้นอะไรท่านผู้ชม <coughs> สวยมากครับ ฟอร์มสวยเลยนะครับที่คลอง15เรียนเชิญนะครับผู้ที่ชื่นชอบต้นไม้เป็นทั้งร้านอาหารด้วยนะครับ นะแขกนักท่องเที่ยว นะครับมากันเยอะแยะเลย นะครับ น่าจะเฟิร์นนาคราชนะครับตัวนี้ ตัวบนนี่จะเป็นเฟิร์นนาคราชส่วนตัวนี้เดี๋ยวต้องถาม นะครับ นี่จะเป็น กวักมรกตนะท่านผู้ชม นี่ครับกวักมรกต ต้นสวยๆเลยฟอร์มสวยๆนะฮะสนใจก็แวะเข้ามาที่คลอง15นี้ กวักพระพรหมนะครับกวักพระพรหม ต้นอะไรพี่พอจะทราบไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ไม่เนาะโอ้แต่สวยฟอร์มสวยมากเลย อ๋อ มันเหมือนคล้ายๆกับเฟิร์นนาคราชเลยนะ สวยงามเลยทีเดียว โทษนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับท่านผู้ชมมากับช่องของเรามาดูนะครับเนี่ยเฟิร์นสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเศรษฐีรวยทรัพย์จะเป็นด้านนี้นะครับเศรษฐีรวยทรัพย์ โอ้ฟอร์มสวยครับ อันนี้ไผ่ฟิลิปปินส์ นะครับไผ่ฟิลิปปินส์ไผ่ญี่ปุ่น สวยไหม
อันนี้ไผ่ญี่ปุ่นอันนี้ไผ่ฟิลิปปินส์
ไผ่ อ๋อ อันไหนไผ่ญี่ปุ่น
ตัวนู้นฟิลิปปินส์หรือเปล่า
อ๋อ อาโลอาริกาโตอาริกาโต อยากรู้จังอันนี้คืออะไรอ๋อ
อันนี้คืออะไร
ลูก
ลูกไก่
ไก่ทองนะครับลูกไก่ทองที่เราถามกันนะครับเหมือนผักกูดเหมือนเฟิร์นบ้านเรา
นี่มันเหมือนผักกูด
ลูกไก่ทองนะครับ นะเหมือนผักกูดเลยถูกต้องขนาดนี้นะครับราคาครับ จับต้องได้นะครับจับต้องได้ฟอร์มสวยๆนะครับลูกไก่ทอง
500บาท
นะครับนะชื่อลูกไก่ทอง เหมือนเฟิร์นบ้านเราเลยนะครับเหมือนเฟิร์นเหมือนต้นผักกูดนะครับสวยฟอร์มเขาสวยต้นโตฟอร์มสวยมาก นะครับราคาจับต้องได้เลยสวยเลยทีเดียวไหนพี่โก้เอาอะไร นี่ไงพี่โก้ พี่โก้ไปทางไหนลูก
เข้าคาเฟ่
นี่ลูกอะไรนะเขาเรียก
ลูกไก่
ลูกไก่ทองนะครับท่านผู้ชมนี่ลูกไก่ทอง โอ้โหถนนสองข้างทางนี่สวยมาก นี่ไง เขาเรียกอะไร น่าสวย
อันนี้คืออะไร ตรงนู้นมันก็ไม่
ไปเดินไปดูสิ บรรยากาศ ดีมากๆนะครับ บรรยากาศดีมากๆตามกันไปดู
อันนี้เศรษฐีรวยทรัพย์
เศรษฐีรวยทรัพย์ นะครับเศรษฐีรวยทรัพย์
อันนี้สวยนะ
ฟิโลใบมะละกอครับ ราคาจับต้องได้เห็นไหมท่านผู้ชมแวะกันเข้ามาที่ คลอง15นะครับคลอง15อันนี้ลูกไก่ทองโอ้โหเห็นไหมฟอร์มเขาสวยเลยนะครับ ลูกไก่ทองด้านนู้นก็จะเป็นร้านอาหาร นะครับ <coughs> นักท่องเที่ยวเข้ามา ไหนไปดูพี่โก้
ก็อยากได้ไปปลูกที่หอ
อ๋อพี่โก้ตัวนี้ก็สวยลูก เฟิร์นเงิน
สวยนะ
ก็ เฟิร์นเงิน หรือสนใจตัวไหน
ตัวนั้น
ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย
นะ
ตัวนี้เป็นเฟิร์นนาคราชนะครับเฟิร์นนาคราช
อยากได้เล็ก
อยากได้เล็กๆโอ้โหตัวนี้ สวยงามมากเลย เข้ามาเป็นกระถางนะครับกระถางน่าจะทำเลียนแบบหินนะครับ ตัวไหนลูก
ฮอนหมอฮอต
ฮะ
25ต้นละ 25 บาท
พรมออสเตรเลีย นะครับพรมออสเตรเลีย
10 ต้น230
ไหนหนูเอาตัวไหน
ตัวนี้ไหม
เกมลุกสิลูกขวางทาง10 ต้น230จะเอาตัวเล็กนี่เหรอ ดูด้วย
ต้นละ25 10ต้น 200
ลองดู โอ้บรรยากาศ นะครับมีน้ำตกมีปลาคาร์ฟโอ้โหปลาแรดตัวเบ้อเร่อเทิ่มเลย นะครับปลาแรดตัวเบ้อเร่อเทิ่มเลย ท่านผู้ชม ดูฟอร์มด้านบนนะครับ ดูฟอร์มด้านบนครับ สวยมาก สวยไหมน้องเกม สนใจตัวไหน ดูครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศสวยมากเลยท่านผู้ชม เป็น ปูน นะครับเลียนแบบธรรมชาตินะครับ ปูนเลียนแบบธรรมชาติ โอ้สวยมากเลยทีเดียว เกมมายืนนี่หน่อยลูกมาดูสิ อันแม่มาหน่อย บรรยากาศดีมากเลยท่านผู้ชม สวยไหมครับสวยไหม สวยนะครับ เดี๋ยวแวะเวียนเข้ามาคลอง15ชื่อร้านอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน ต้นไม้เลียนแบบธรรมชาตินะครับก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยว นะครับไม่ว่าจะเลือกซื้อนะครับไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็รับประทานอาหารที่นี่ นะครับมีมารับประทานอาหารด้วย ดูสิครับปลาอะไรบ้างอ่ะปลาอะไรบ้างลูก
ปลาคาร์ฟอย่างเดียว
ปลาคาร์ฟเหรอ ปลาคาร์ฟลายสวยๆมากเลยเนี่ยครับ แล้วก็มีปลาแรดตัวใหญ่เลยด้านนู้น มีปลาแรดตัวใหญ่เลย นี่นักท่องเที่ยวครอบครัวของเรามาเองโอ้สวยมากครับ สวยมากเลยสวยไหม เดี๋ยวยืนตรงนี้หน่อย สวยนะครับสวย เดี๋ยวเราไปดู นะพื้นที่อื่นกันต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศสวยๆนะครับท่ามกลางเหมือนอยู่ตามภูเขาเลยนะครับ นี่ปลาแหวกว่าย สวยงามมากครับท่านผู้ชม ครับ สวยจริงๆ สร้างสรรค์ได้งามจริงๆนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูตรงนี้ต่อ นะครับมีร้านอาหารข้างในครับ มีร้านอาหารข้างในด้วย ด้านนี้ไม่ให้เข้านะครับ สวยมากดูเขาทำตกแต่งนะครับ แต่งสวยงาม เป็นธรรมชาติ สวยมากๆครับท่านผู้ชมมีนักท่องเที่ยวมานะครับเยี่ยมชมบรรยากาศภายในร้านนะครับ สวนป้าอิน ให้ดูครับ สวนป้าอินนะครับ คลอง15เข้ามาเลยนะครับ สนใจก็แวะเข้ามาดูชม นะครับ นักท่องเที่ยวก็ มาชมมาดู บรรยากาศดีอะไรนะ มีข้าวให้รับประทานด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นๆกันต่อแล้วกันเนาะ มีสิ่งที่จะนำเสนอสวยๆในคลอง15นะครับกิ้งกือด้วยครับท่านผู้ชมตัวเบลเลอร์เทิมเลย
แวะมาเยี่ยมชมกัน
เป็นบรรยากาศท่ามกลางธรรมชาตินะครับอยู่ใน เมืองนะครับ ดูมีน้ำตก มีน้ำตก จำลองบรรยากาศได้สวยมากเลย นะครับเดี๋ยวติดตามในช่องของเราไปเรื่อยๆนะครับ กับคนชนเมืองบรรยากาศดีแบบนี้ นะครับดูกันยาวๆนะครับ วัสดุอุปกรณ์ นะเป็นกระถางเอากระถางออกมาดูก็ได้ลูก
เนี่ย
นั่นแหละ
ก็ได้ลองมา
ตอนนี้
เรื่อง ตั้งใจ20 บาท
สวัสดีครับร้านอะไรครับผม
สวัสดีค่ะ
ชื่อร้านอะไรครับ
ร้านชามเพาะค่ะ
อ๋อร้านชำเพาะนะครับผมในซอยของคลอง15นะครับผมเป็นครบวงจรเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับที่เข้าชมในช่องของคนชนเมืองนะครับ
ได้ ได้อันใหญ่พอดี ที่กระถาง
สนใจนะครับแล้วก็ชื่นชอบการปลูกต้นไม้แวะเวียนเข้ามานะครับราคาเป็นกันเองนะครับ
เอาหก
ราคาเป็นกันเองมีครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นกระถางเป็นวัสดุปลูกวัสดุตกแต่ง นะครับเจ้าของร้านยิ้มแย้มแจ่มใสกระถางใบเล็กใบใหญ่ นะครับตะกร้า มีให้ เลือกนะครับเดี๋ยวไปดูด้านนี้กัน ร้านเพาะชำเจ้าของร้านเพาะชำ เป็นกระถางรูปแบบหลายๆรูปแบบนะครับท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวก็มาเลือกซื้อหากันดูนะไม่ว่าจะเป็น จากมะพร้าวสับ นะครับมะพร้าวสับ <laughs> โทษนะครับก็มาหาดูชมกันนะครับที่ร้าน นะครับมาเยี่ยมชมมานะครับเลือกซื้อหาจะเป็นแกบก็มีนะครับเป็นแกบเป็นมะพร้าวสับ นะ เจ้าของร้านก็เป็นกันเองนะครับเป็นกันเอง นะครับร้านชำเพาะนะครับ นี่ครับป้าย แวะเข้ามาครับที่คลอง15นะครับ ร้านชำเพาะ นะครับจากปากทางคลอง15ก็เข้ามาไม่ไกล นะครับ เข้ามาไม่ไกล โอเคได้ยังลูก ได้มาแล้วเป็นกระถางใช่ไหมไหนเอ่ย ถาดรองกระถาง โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อร้านนี้ร้านอะไรนะ ร้านชำเพาะนู่นป้ายสูงสูง ร้านชำเพาะโอเคนะฮะ ร้านชำเพาะนะสนใจ นะครับ นะอุปกรณ์วัสดุปลูกอุปกรณ์ปลูกต่างๆแวะเข้ามาที่ร้านได้
นะก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบ
ขายกระเป๋านะ
นะในการจัดสวนตกแต่งบ้านตกแต่งสวน นะครับก็ขอแนะนำที่คลอง15รับรอง งบไม่บานปลายนะครับคิดคำนวณไว้แล้วก็วางแผนไว้ว่าจะปลูกต้นอะไรตรงไหนแล้วก็มาหยิบจับกลับบ้านได้เลยไม่บานปลายแน่นอน ครับวันนี้คนชนเมืองลาไปก่อนครับวันนี้ดูให้จบแล้วกันนะครับฝากแชร์กันไปเรื่อยๆ นะครับฝาก Subscribe ฝากกดติดตามด้วยแล้วจะมีสาระดีๆมาให้ท่านได้ชมกันอีก โอเคครับสวัสดีครับ